สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UngUng Gaming วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนเล่นตัวของ Jean นะครับ แม่น้องคี ซึ่งเป็น ห้า ดาวตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ Jean เป็นตัวที่เก่งนะ ใครที่บอกว่าไม่เก่งเนี่ยคือผมเถียงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นไม่เป็น แต่จริงๆแล้ว Jean เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆ Jean สามารถเล่นเป็น damage หลักก็ได้นะครับ เป็นกายภาพ เป็นลม หรือจะเป็นตัว heal เป็นตัว sup ก็ได้ เป็นตัวหนึ่งที่ทำได้หลายหน้าที่ แล้วก็ในช่วงท้ายเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าใช้ใน Abyss อะไรต่างๆเนี่ยดีมากนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงในส่วนของการเล่นเป็น damage หลักเป็นหลักนะครับผม พูดถึงในส่วนของการจัดทีมก่อนละกัน เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เวลาเราเล่นเป็น damage หลักก็คือกายภาพเนี่ย เราควรจะมีตัวน้ำแข็งกับสายฟ้าอยู่ในทีม เพราะว่าน้ำแข็งกับสายฟ้าจะทำให้เกิดนำไฟฟ้า ซึ่งจะลดต้านทานกายภาพของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ Jean ของเราตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ fix อาจจะใช้เป็นสายฟ้าหรือลมหรือเป็นธาตุอื่นก็ได้ อย่างที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกเป็นธาตุลมนะครับ เพื่อจะเอาสันพ้องก็คือลดใช้พลังกายเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ลด cooldown skill นะครับ หรือถ้าจะใช้เป็นสายฟ้าก็คือเวลาที่ทำ combo เกี่ยวกับสายฟ้ามันจะ drop อนูธาตุนะครับ ก็คือช่วยฟื้นพลังงาน หรือจะใช้เป็นตัวอื่นใช้เป็นเบนเน็ตมา sup หรือใช้เป็นตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งก็ได้ ตัวสุดท้ายนี่คือไม่ fix ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวอะไรแล้วก็เจอศัตรูอะไรนะครับ อาจจะเอาเป็นตัวที่เอาไว้ทำลายเกราะศัตรูก็ได้ แต่ว่าน้ำแข็งกับไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นเพื่อจะได้ boost damage กายภาพ คราวนี้ในส่วนของ combo การเล่นนะครับ หลักๆเลยก็คือเราแปะธาตุน้ำแข็งหรือสายฟ้าก่อนใส่ศัตรูนะ แล้วเราก็ใช้ธาตุลมนะครับรวบ แล้วก็ใช้สายฟ้าตามเข้าไป แบบนี้จะเกิดนำไฟฟ้าก็คือจะเป็นการลดพลังป้องกันกายภาพศัตรู ตอนนี้ damage การโจมตีธรรมดาของเราก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ เป็น combo ง่ายๆ แต่ว่าควรใช้ตลอดนะ ก็ buff มันจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ วินะครับ ให้ดูที่ตัวศัตรูมันจะมีเครื่องหมายลูกศรลงนะครับ ก็คือโดนลด ต้านทานกายภาพอยู่นะครับ โอเค ก็ คราวนี้ในส่วนท่าไม้ตายของ Jean นะครับ มันจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆนะครับ เป็น damage ธาตุลม แล้วก็ทำการ heal เพื่อนร่วมทีมตัว รวมถึงพื้นที่อยู่เนี่ยจะเป็นการ heal ตัวละคร เรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เราอยู่ในพื้นนี่นะ พื้นจะอยู่ประมาณ สิบ วินะครับ แล้วก็ skill ของ Jean นะครับ จะเป็น skill ผลักแบบนี้ เป็น damage ธาตุลม ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีธาตุแปะอยู่ เราก็สามารถกระจายได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวทำไมไม่กระจาย ใหม่ อ่านี่นะครับกระจายได้ละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดค้างนะครับ มันจะเป็นการชาร์จ ซึ่งเราสามารถดึงศัตรูนะครับ ให้ลอยขึ้น แล้วค่อยผลักไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล็งขึ้นด้านบนเนี่ย เวลาศัตรูตกลงมา มันจะมีเป็น damage กายภาพ ก็คือ damage จากการตกจากที่สูงนะครับ ซึ่งตรงนี้รวมถึงการผลักศัตรูให้ชนกับกำแพงก็ได้นะ ตรงนี้ นะครับ มีเมื่อกี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เป็น damage จากการ ชนกำแพง หรือถ้าเราทำให้ศัตรูตกน้ำอะไรได้เนี่ย ศัตรูก็คือจะตายเลยนะครับ แล้วก็การชาร์จโจมตีจะเป็นการ เสยแบบนี้นะครับ พอเสยแล้วเราก็ ทำการกดค้าง skill แล้วก็ผลักให้กระเด็นได้ อ่า damage ตรงนี้จะคิดจากพลังโจมตีพลังชีวิตสูงสุดนะครับผู้ผิดพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเท่านั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับพลังโจมตีอะไรของตัว Jean นะครับ ก็สามารถใช้เป็นเหมือน damage เสริมได้ แต่ว่า เวลาไปใช้ใน Abyss อะไรพวกนี้จริงๆเนี่ย มัน ผมไม่ได้มองว่าเป็น damage หลักนะ <laughs> ได้มองว่าเป็น damage เสริมขำๆมากกว่านะครับ อ่าแล้วก็มีอีก combo หนึ่งก็คือ combo เกี่ยวกับท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะทำ damage สองส่วน ส่วนแรกคือตอนที่กดใช้ แล้วก็เวลาที่ศัตรูเข้าออกพื้น ที่เป็นขอบนะครับ มันจะโดน damage ด้วยนะ เนี่ยมันจะมี damage ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมื่อกี้นะครับไอ้นั่นคือ damage จากการที่เวลาศัตรูเข้าออกวงนะครับ เราก็สามารถใช้ skill เนี่ยผลักให้ศัตรูออกจากวง เพื่อทำให้มันโดน damage แล้วเวลามันเดินเข้ามามันก็โดน damage อีกนะครับ ก็เป็น damage เสริมส่วนหนึ่งนะครับผม ในพื้นฐานการเล่นหลักๆก็แค่ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ สายกายภาพก็คือเน้นตีธรรมดา สำคัญก็แค่ มีน้ำแข็งบวกไฟฟ้า นะครับ โอเคนำไฟฟ้าเป็นหมู่ อ่าแล้วก็ อย่างตรงนี้ผมมีเวนตี้จังหวะที่ศัตรูลอยเนี่ยผมก็กดค้างนะครับ skill ค้างรวบได้ อ่าเวลาฟันจบ combo ห้าครั้งนะ มันจะมีจังหวะที่ delay ค่อนข้างนาน เราก็สามารถใช้การ dash หรือการกระโดดนะครับ เพื่อ cancel animation ได้ นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ cancel มันก็จะค้างค่อนข้างนานนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการใช้ประโยชน์จาก ธาตุลม แล้วก็กระจายธาตุศัตรู ก็คืออย่างตรงนี้มันมีสลามธาตุไฟกับสายฟ้า เวลาที่ผมใช้ธาตุลม กระจายธาตุไฟของตัวสลามธาตุไฟนะ แล้วไปโดนตัวสลามไฟฟ้านะครับ มันจะเกิด overload ได้ ก็คือเราสามารถทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ โดยใช้ ประโยชน์จากธาตุที่ศัตรูติดอยู่นะครับ นี่นะครับ เกิด overload แบบนี้นะ อันนี้ก็คือใช้กับธาตุอื่นๆได้นะครับ ไม่ได้จำกัดแค่ธาตุพวกนี้ แล้วก็เราสามารถใช้เทคนิคนี้สำหรับการทำลายเกาะได้นะครับ อย่างตรงนี้มันมีน้ำแข็งกับไฟฟ้า ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันจะแพ้น้ำแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันเดินมาใกล้ตัวน้ำแข็ง แล้วเราก็กระจายน้ำแข็งไป แต่เห็นว่าตัวโล่ของไฟฟ้าเนี่ยลดลงไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้อีกทีหนึ่งก็จะทำลายโล่ของตัวน้ำแข็งได้ ไอ้ตัวไฟฟ้าได้นะครับ ก็เป็นการผสมธาตุเพื่อทำลายเกาะรูปแบบหนึ่งนะครับ อธิบายในส่วนพรสวรรค์เพิ่มนะครับ พรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นครั้งแรกก็คือการโจมตีปกติ นะครับ เวลาโดนเป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นพลังชีวิตให้ทั้งทีม โดยคิดจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดของ Jean นะครับ ถ้าพลังโจมตีที่มันโชว์ในค่าสถานะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ยิ่งพลังโจมตีเยอะก็ยิ่งฮิวแรง แล้วก็ถ้าไม่ตายก็เหมือนกันนะครับ การฮิวมันจะแรงตามพลังโจมตีของตัว Jean นะครับ แล้วก็ไม้ตายเนี่ยจะใช้พลังงาน แปดสิบ หน่วย แต่ว่าถ้าเรามีพรสวรรค์ขั้นสี่นะครับ หลังจากที่เราใช้ไม้ตาย เราจะได้การฟื้นพลังงานกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบหก หน่วยจากทั้งหมด แปดสิบ หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือทำให้ Jean สามารถใช้ ฟื้นถ้าไม่ตายได้เร็วขึ้น ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ อันแรกก็คือเมื่อกด skill E ค้างไว้นะครับ เกินหนึ่งวิ จะเพิ่มความเร็วในการดูด แล้วก็เพิ่มความเสียหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ส่วนตัวผมเฉยๆกับกลุ่มดาวนี้นะ มองว่าไม่ได้จำเป็นมาก ยกเว้นว่าเล่นสาย damage ลม อันที่สองก็คือเมื่อ Jean ได้รับลูกแก้วหรืออนุธาตุนะครับ ก็ตัวละครทั้งทีมจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ อันนี้ผมมองว่าดีมากๆนะครับ support เพื่อนได้ดีมาก อันที่สามก็เพิ่มเลเวลไม้ตาย สาม เลเวล อันที่สี่ก็คือภายในพื้นวงกลมของไม้ตาย ศัตรูจะโดนลดความต้านทานลม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทำให้ตัวของ Jean สามารถเล่นเป็นตัว damage หลักธาตุลมได้ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ถือว่า ถ้าไม่ได้จะเล่นเป็น damage หลักธาตุลมก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ ที่ห้าก็คือเพิ่มเลเวลของ skill E นะครับ skill พุ่งแทง สาม ระดับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในพื้นวงกลมไม้ตาย ได้รับความเสียหายลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราเดินออกจากพื้นที่วงกลมเนี่ย เอฟเฟกต์นี้ก็จะยังคงอยู่นะครับ ก็คือ หลังจากออกจากวงกลมไป เรายังได้รับ damage ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ หรือเมื่อถูกโจมตีครบ สาม ครั้งนะครับ สำหรับในส่วนของ Artifact นะครับ เซตมาตรฐานเลยก็คือ Gladiator สี่ ชิ้นนะ เพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้การโจมตีปกติ ของตัว Jean แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมมองว่าเป็นเซตมาตรฐานเลย แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือ ตัวของ สอง Gladiator กับ สอง Bloodstain นะครับ เพราะว่า Bloodstain เนี่ย สองอันก็คือจะเพิ่มความเสียหายกายภาพขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเป็น Bloodstain เนี่ย มันจะทำให้ทั้งการโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีแรงขึ้นได้ แต่ว่าถ้าเป็น Gladiator นะครับ มันจะส่งผลแค่ในส่วนของการโจมตีธรรมดา ชาร์จโจมตีจะไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งการชาร์จโจมตีของ Jean เนี่ย มันก็ค่อนข้างรุนแรง จริงๆ แล้วถ้าเรากดชาร์จโจมตีเรื่อยๆเนี่ย damage ที่ทำได้มันแรงกว่าการฟัน ห้า ครั้งอีก แต่เนื่องจากผมมองว่ามันใช้พลังงานนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสำคัญในการหลบอะไรต่างๆเนี่ย ผมเลยมองว่า ผมเน้นใช้การโจมตีปกติมากกว่านะครับ ก็เลยมองว่า Gladiator ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับผมนะ แต่ว่าก็ใช้ได้ทั้งสองเซตนะครับ แล้วก็ Artifact ที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็ ในส่วนนาฬิกาจะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้วยเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ อันนี้คือบวกได้เยอะกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ แล้วก็เราเน้น damage เป็นกายภาพ อันนี้ช่วยได้เยอะมาก แล้วก็ ส่วนหมวกก็เป็นอัตราคิหรือ damage คินะครับ พยายามเลี้ยงให้อัตราคิเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของ damage คินะครับ ให้มันเป็นครึ่งๆกัน เป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุด ในส่วนของพวกค่าพลังรองนะครับ ที่เน้นเลยก็คือพวก ความแรงคิกับโอกาสคิเป็นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกพื้นพลังงานกับ โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ หลักๆก็จะเน้นประมาณสี่ค่านี้สำหรับสาย damage กายภาพ แล้วก็อาวุธที่ผมใช้ในปัจจุบันคือดาบดำ Black Sword จาก Battle Pass สำหรับสถานะปัจจุบันนะครับ ก็คือพลังโจมตี หนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็มีอัตราคีหกสิบเอ็ด ความแรงคีหนึ่งร้อยหนึ่ง พื้นพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ โบนัสกายภาพ ห้าสิบแปดจุดสาม นะครับผม สำหรับในส่วนของอาวุธนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็ต้องยกให้ดาบ ห้า ดาวอควาเรียนะครับ เพราะว่าได้ พลังโจมตีพื้นฐานเยอะมาก
みんなは
แล้วก็ได้โบนัส damage กายภาพด้วยความสามารถก็เพิ่มพลังโจมตี
真面目にやっているのだろうか。
อีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาโดนโจมตี ได้พลังชีวิตพร้อมกับทำ damage อันนี้เป็นดาบที่ตัวของ Jean ใช้ในเนื้อเรื่องเลยนะ อันนี้คือดีที่สุดนะครับ เพิ่ม damage กายภาพเยอะมาก ส่วนที่ผมให้เป็นอันดับสองร่วมก็คือดาบ ห้า ดาวสกายวาร์ดนะครับ ซึ่งมันได้เป็นการฟื้นพลังงาน กับอีกอันหนึ่งก็คือดาบ ดำหรือคือดาบ Battle Pass นะครับ ซึ่งได้เป็น Critical Rate แล้วก็ได้พลังโจมตีเวลาโจมตีปกติแรงขึ้น แล้วก็ช่วย heal ได้นะครับ สองอันนี้ damage ผมมองว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็ให้เป็นอันดับสองร่วม แล้วก็อันดับสามเป็นตัว prototype ที่เราสามารถ craft ได้ ให้เป็นโบนัส damage กายภาพนะครับ มีพลังโจมตีพื้นฐาน สี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับตัวอาวุธสี่ดาวด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีเราได้พลังโจมตีกับพลังป้องกันเพิ่ม จริงๆแล้วผมมองว่า damage เนี่ยอาจจะห่างจากตัวดาบดำไม่ได้ห่างกันมากนะครับ เพราะว่านี้ได้เป็นโบนัส damage กายภาพไง แต่ว่าดาบดำมันได้ในส่วนของอัตราคิซึ่งมีผลกับ damage ทุกส่วน แล้วก็ในเรื่องของการ heal ด้วยนะครับ รองลงมาอีกอันนึงก็คือเป็น The Foot นะครับ ซึ่งเหมาะจะเอาไว้เวลาที่เจอศัตรูตัวเล็กๆเยอะๆนะ เพราะว่า The Foot สามารถทำ damage เป็นหมู่รอบๆได้ แต่ถ้ามองถึง damage เดี่ยวๆแล้วจะทำ damage ได้น้อยกว่าอาวุธที่พูดมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่เป็น สาม ดาวแนะนำเลยก็คือเป็น Fillet Blade นะ ได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีประโยชน์ในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็สามารถทำ damage เสริมได้ในช่วงทุกประมาณ สิบห้า วินะครับ ก็ใช้ดีมากในช่วง สาม ดาว ตอนนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการใช้ Jean เป็น damage หลักนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยสำคัญมากก็คือสามารถ heal ทั้งทีมได้ ทั้งจากการโจมตีปกติ แล้วก็ใช้ไม่ตายนะครับ คือเป็นตัว damage ที่ heal ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นดีๆ ไม่ได้โดน damage หนักจริงๆเนี่ย ตัวของ Jean จะตายยากมากๆนะครับ นี่คือข้อดีข้อสำคัญข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่สองเลยก็คือ skill ธาตุหรือ skill E นะครับ ที่มีประโยชน์มาก ทั้ง damage ที่รุนแรง cooldown ที่ไว สามารถใช้ผลักศัตรูให้กระเด็นนะครับ ขึ้นที่สูงตกลงมามี damage ตกน้ำก็ตายหรือกระเด็นไปชนกำแพงก็มี damage เสริมนะครับ มีประโยชน์มาก แล้วก็เอาไว้ผสมธาตุเพื่อทำ combo ธาตุต่างๆ หรือเอาไว้ทำลายเกราะของศัตรูก็ได้เช่นกันนะครับ เป็น skill หนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเลย ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ เนื่องจากเราเล่นเป็นกายภาพเนี่ย มันค่อนข้างจะควรจะมีตัวน้ำแข็งกับไฟฟ้าเพื่อลดต้านทานกายภาพศัตรู ทำให้ในทีมเนี่ยมีตัว Jean น้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้าคือกินไปแล้ว สาม ช่องนะครับ ก็จะจัดทีมได้ค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้คือมันไม่ได้จำเป็นนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะมีน้ำแข็งไฟฟ้า แล้วข้อที่สองก็คือ damage ไม่สามารถสู้ตัวที่เป็น damage กายภาพได้แท้ อย่างตัวของเคอร์ชิงกับตัวของเลเซอร์ได้ เนื่องจากว่าสองตัวนั้นเป็นไฟฟ้านะครับ ทำให้เราใช้แค่น้ำแข็งในทีมอีกตัวหนึ่งก็ทำ combo นำไฟฟ้าได้แล้วนะครับ แล้วก็สองตัวนั้นจะมี skill อะไรต่างๆที่ boost damage ในด้านของกายภาพได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Jean เล่นเป็น damage ได้ แต่ว่า damage ไม่เท่าสองตัวที่พูดมานะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็เนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานั่นก็คือร้าน Two Cheap Top Up นะครับ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นลดราคา ทั้งในส่วนของรายเดือน Battle Pass แล้วก็เติมเพชรต่างๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
食らい尽くせ。せっかく手に入れたのに。